สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามช่องกางเต็นท์กับบังนะครับ ช่องกางเต็นท์กับบัง ช่องกางเต็นท์ของคนที่รักการกางเต็นท์นะครับ ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางของบังนะครับ คลิปนี้บังจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันอีกแล้วนะครับ บังจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดพัทลุงนะครับสำหรับ คลิปนี้นะพัทลุงเนี่ยบอกได้เลยว่า อ่าสถานที่กางเต็นท์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ทั้งภูเขาทั้งน้ำตกทั้ง ทุ่งนานะครับ บอกได้เลยว่าเยอะมากแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าคลิปนี้นะครับบังจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันที่ไหนนะครับ จะจะเป็นภูเขาหรือจะเป็นน้ำตก หรือจะเป็นท้องทุ่งนานะฮะรอติดตามกันได้ในคลิปนี้นะครับทุกคน ทริปนี้นะครับ เรามีน้องๆร่วมเดินทางกันด้วยทั้งหมด ห้า คันนะครับผมตอนนี้ก็พร้อมเดินทางกันแล้วนะครับห้าคันห้าคน นะฮะทุกคนนี่มีอะไรบ้างนะฮะมี คุณป้าคุรุสภานะครับ แล้วก็ปลาวานสองคันนะครับ แล้วก็คุณปู่ของบังแล้วก็คลิกคันหนึ่งนะครับ ก็ อ่าเป็นกวนนะฮะรอบนี้เราไปเป็นกวนนะฮะมอไซค์ล้วนๆนะมาดูกันว่าใครจะปั่นใครใครจะเข็นใครใครจะดันใครนะฮะเดี๋ยวก็ได้รู้กันนะครับทุกคนโอเคมาทุกคนตอนนี้ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับ หลังจากที่ครบองค์ประชุมนะครับ พวกเราก็เริ่มออกเดินทางกันเลยนะ โดยใช้เส้นทางหมายเลข สี่หนึ่งสองสอง นะครับ วิ่งตรงไปยังตัวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ สองข้างทางของเราเนี่ย เขียวขจีมากๆเลยนะครับ เบื้องหน้าของเราที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือเทือกเขาบรรทัดนะครับ ที่ที่เราจะไปก็คือน้ำตกโตนแพรทองนะครับ เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากเทือกเขาบรรทัดนะครับทุกคน หลังจากที่เราผ่านตัวอำเภอกงหราไปสักประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ ทุกคนเราก็จะเจอกับสี่แยกนะครับ แล้วก็จะเจอกับป้ายน้ำตกโตนแพรทองนะครับ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ตรงไปก็สักประมาณ สอง กิโลเมตรน่าจะได้นะ แล้วเราก็จะเจอกับอีกป้ายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นป้ายทางเข้าน้ำตก เราก็เลี้ยวเข้าไปอีกสักประมาณ สอง กิโลเมตรเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะเจอกับป้ายทางเข้าแคมป์ของเรานะครับ ก็คือป้ายสีขาวๆที่เห็นนั่นแหละ แต่ว่านี่คือเราเลยนะครับ เราขับเลยไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องวกกลับมาเพื่อที่จะเข้าไปยังแคมป์ของเราตรงไปข้างหน้านั้นก็คือขึ้นไปน้ำตกนะฮะทุกคน นี่เป็นน้องๆในทีมนะครับ เราไปกันทั้งหมด ห้า คันนะครับ บางจะปิดท้ายตลอดนะ เพื่อจะถ่ายคลิปนะครับ นี่นี่คือทางเข้าไปยังแคมป์ของเรานะครับ ตรงไปอีกนิดหน่อยนะครับ ตรงไปแล้วก็จะเจอสะพานข้ามคลองนะครับ คลองตรงนี้ก็คือเป็นคลองที่ลงมาจากน้ำตกนะครับนี่คือคลองที่ลงมาจากน้ำตกนะครับ ทุกคนก็ซ้ายมือนะครับ ที่ป้ายขาวๆข้างหน้านะครับ ซ้ายมือก็คือบ้านของพี่เอกชัยศรีวิชัยนะครับ ตรงซ้ายมือนะฮะ อ่า คราวนี้เราก็จะตรงไปเลย เพื่อที่จะไปยังแคมป์ของเรานะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะครับบังก็ถึงมาที่อ่าลานกางเต็นท์ของเราแล้วนะครับ วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่อ่าน้ำตกโตนแพรทองนะครับ ที่นี่ก็คือเกาะกลางโตนแพรทองนะครับ เกาะกลางก็คือเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาของเราเนี่ยอ่าน้ำที่ลงมาจากภูเขาอ่ะมันจะแหวก มันจะแหวกออกไปเป็นสองทางนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นเกาะอยู่นะครับ ก็คือได้ชื่อว่าเกาะกลางโตนแพรทอง เดี๋ยวบังจะพาไปดู ลานกางเต็นท์ของเราแบบคร่าวๆนะครับ นี่ทุกคน ฝั่งขวาของเรานะครับ ก็มีสายหนึ่งนะน้ำลงมาจากข้างบนทางเดียวแล้วก็มันมาแยกเป็นสองทางนะฮะทุกคนตอนนี้คือสีน้ำค่อนข้างขุ่นนะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับฝนตกน้ำค่อนข้างขุ่นเนาะ ก็ ไหลค่อนข้างแรงทีเดียวนะเสียงก็คือน่าจะ อย่างเงี้ยทั้งคืนนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรีบกางเต็นท์นะครับเพราะว่า ฟ้าครึ้มมากฟ้าครึ้มมากเดี๋ยวเราต้องรีบกางเต็นท์ก่อนก่อนที่จะเปียกนะทุกคน นี่จะเป็นหมู่บ้านของเรานะครับก็ สามสามเต็นท์สามรุ่นเลยนะครับก็เรียงลำดับมาจากดีไลท์นะครับแล้วก็ Explorer แล้วก็ Summit นะครับ นี่ สามเต็นท์ห้าคนนะครับ อ่าทักทายนะครับอาจารย์ปรวีนะครับบอยเจอร์นี่นะครับนี่ แล้วก็ น้องๆร่วมทริปของเราก็ตอนนี้ออกไปหาเสบียง สองคนนะครับแล้วก็ เหลือเรา สามคนตอนนี้ก็นั่งชิวๆกันอยู่นะเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศอ่าภายในลานกันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนบังก็อยู่ท่ามกลางเทือกเขาบรรทัดนะครับ และที่นี่ก็คือน้ำตกโตนแพรทองนะครับจุดที่เรากางเต็นท์ก็คือเกาะกลางโตนแพรทองนะครับนี่ทุกคนดูน้ำตกขึ้นไปข้างบนเลยนะ นี่ครับแล้วก็มันจะลดหลั่นหลั่นหลั่นลงมานะครับแล้วก็นู่นเป็นสายยาวไปข้างล่างเลยนะครับ ก็น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นหน่อยนะเพราะว่า ฝนตกนะครับ แต่น้ำก็ไม่ได้แรงมากนะครับแค่แบบมันสีมันแค่ขุ่นๆเท่านั้นเองเนาะ นี่ครับทุกคน สดชื่นมากคือเสียงน้ำเนี่ย แบบกระหน่ำตลอดเวลาเลยนะครับคืนนี้ก็คือต้องแบบ นอนฟังเสียงน้ำกันทั้งคืนเลยแหละนะครับตะกี้เราก็กางเต็นท์เสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบรีแลกซ์นะครับเดี๋ยวบังจะพาทุกคนนะไปเดินดูบรรยากาศที่ลานกางเต็นท์เกาะกลางโตนแพทองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ที่บังยืนอยู่ก็คือนี่ท่ามกลางน้ำตกเลยนะครับทุกคน สดใสมากนะครับสดชื่นมากเลยนะครับ ทุกคนคือแบบ เขาจะมีแค่ไม้ไผ่ให้เป็นจุดเป็นจุดนะครับเป็น ลานยื่นออกมาแต่ว่า เราเลือกที่จะกางบนดินดีกว่านะครับเพราะว่าสามารถที่จะ ปักสมอได้ง่ายนะครับ ตรงนี้คือแบบมายืนชมวิวนะครับสวยมากนี่น้ำตกอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน นี่ครับคือน้ำมันจะลงมาทางหลายหลายทางหลายสายเลยนะครับนี่นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่น้ำลงมานะแล้วก็นี่น้ำส่วนที่แยกออกมานะครับ ก็ไหลลงไป บรรจบกันข้างล่าง มันแค่แยกตรงนี้ไปนิดเดียวนะฮะทุกคนนี่ตรงนั้นก็จะเป็นแค่ยื่นออกมานะกางเต็นท์ได้นะครับแต่ว่ามันจะลำบากเรื่องตอกสมอนิดนึงเนาะ ในฝั่งนี้พี่เขานะครับเพิ่งมาถึงประมาณ ห้าหก เต็นท์เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ส่วนหน้าข้างหน้าตรงโน้นนะครับทุกคนนู่นที่ออกไปไกลๆตรงโน้นทางทางที่เราเข้ามาตรงโน้นจะเป็นเป็นรีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ทด้วยแล้วก็ ฝั่งตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับเขาจะแยกส่วนแยกโซนกันที่นี่จะเป็นร้านอาหารด้วยนะครับชื่อว่าอ่าร้านอาหาร เกาะกลางโตนแพรทองก็คือแบบ ชื่อเดียวกันเลยกับกับลานที่เรามากางเต็นท์นะฮะ ก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับร้านอาหารจะอยู่ฝั่งโน้นนี่จะเป็นครัวของเขานะครับ นี่เดี๋ยวจะพาสำรวจนะฮะ ก็ สบายครับทุกคนน่าจะมีแบบมีเย็นมีหนาวเลยแหละคืนนี้ นะครับเพราะว่าคือเราอยู่ท่ามกลางแบบ คือตอนนี้เอาง่ายๆเลยเราอยู่ท่ามกลางเทือกเขาบรรทัดเลยนะครับทุกคน ก็ นี่จะเป็น โซน ฝั่งร้านอาหารนะครับ ฝั่งนี้นี่จะเป็นโซนฝั่งร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงร้านอาหารนี่แหละ นี่ครับทุกคนนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ โอ้สบายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ฝั่งนี้สองห้อง นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ นี่นะครับในห้องน้ำนะก็จะเป็นนี่ ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครกนะครับ มีฝักบัวด้วยแล้วก็มีโถฉี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็นี่ฝั่งนี้มันจะเป็นสองห้องนะครับ ไม่แน่ใจว่า อ่า เหมือนกันนะครับ เหมือนกันก็มีเป็นชักโครกแล้วก็มีเป็นฝักบัวสำหรับอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะฮะ แล้วก็ ออกไปข้างนอกอีกนะฮะเรามาแล้วเราต้องสำรวจให้หมดนะครับว่าเอ่อ มันเป็นยังไงนะฮะ
มีเมฆสวยมาก
ก็ตอนนี้เป็นเวลามื้อเย็นของเรานะฮะก็อ่ามื้อเย็นตอนนี้ก็ง่ายๆครับเพิ่งไปเพิ่งจะไปหากันเมื่อตะกี้เองนะครับก็เป็นต้มยำปลากระป๋องนะครับแล้วก็หุงข้าวแล้วก็ต้มยำปลากระป๋องแค่นั้น นะครับแล้วก็มีลูกชิ้นนะฮะเดี๋ยวก็เป็นช่วงกลางคืนแล้วกันนะสำหรับลูกชิ้นนะฮะก็อ่าเย็นช่วงช่วงช่วงนี้ช่วงเย็นก็เป็นแค่ต้มมาม่ากับปลากระป๋องแค่นั้นเองครับคือมาทริปนี้ทุกคนไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ <laughs> ก็พามาแค่แบบชุดหม้อเตาแก๊สอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมาหาเอา ดับหน้าหมดเลยนะครับในตอนนี้ก็ น้องๆกำลังตักข้าวนะครับเดี๋ยวจะเป็นช่วง มื้อเย็นของเรานะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนภายในแคมป์ของเรานะครับ ก็อากาศดีมากครับทุกคนเพราะว่ามัน อยู่ในป่านะฮะแล้วก็อยู่ริมน้ำตกด้วยอากาศก็เลยแบบชื้นๆเย็นสบายนอนสบายเลยนะครับ แต่มันถ่ายไม่ค่อยเห็นเนาะกลางคืนนะครับ เขาจะมีไฟให้เป็นจุดๆไปนะครับแล้วก็มีจุด ต่อปลั๊กให้ด้วยนะครับมีจุดต่อสำหรับ ใครที่เอาสายมาลากสายเอาไปใช้ได้นะฮะ นี่ครับทุกคนฝั่งนี้จะเป็นสายน้ำตกนะครับ ก็ กลางคืนนะฮะลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ตลอดหรือว่ามันเป็นเฉพาะช่วงตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครมาที่นี่เนี่ยก็ขอแนะนำว่าเป็น สมอตัวโตๆนิดนึงนะฮะตัวโตๆตัวยาวๆนิดนึงนะครับปักได้ลึกๆก็มันจะปลอดภัยกับเต็นท์ของเรา นะครับ ก็ตอนนี้นี่ครับทุกคนคือบาง คือบางจัดสมอมาแบบเต็มที่เลยนะครับของบางก็ตัวหนึ่งก็ประมาณสามสิบเซนนะครับแล้วก็เชือกอะไรก็เอามาเต็มที่เลยนะครับเราเลยแบบไม่มีปัญหากับลมสักเท่าไหร่นะครับ สวยงามครับนี่มีไฟแบบ ระยิบระยับด้วยนะครับนี่เป็น บรรยากาศคร่าวๆภายในแคมป์ตอนกลางคืนของเรานะครับมันจะมีของพี่ๆเขาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นนะครับแต่ก็ไม่กล้าไปถ่ายนะครับ <laughs> ก็เนี่ยถ่ายให้ดูได้แค่แบบ ในพื้นที่ของเรา นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับมันค่อนข้างที่จะมืดนะเพราะว่ามีไฟอยู่ดวงเดียวนู่นข้างบนแล้วก็มีไฟแบบดวงเล็กๆตรงนี้ก็ ไม่ชอบใช้แสงสว่างกันเยอะๆนะครับเอาแบบสลัวๆก็มันจะ ได้ฟีลลิ่งนิดนึงนะครับ ก็โอเคฮะสำหรับช่วงกลางคืนก็ไม่น่าจะมีอะไรบ้างนะฮะนั่งคุยนั่งเล่นนั่งอ่ากินขนมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวก็จะเข้านอนกันแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับไม่แน่ใจว่าพวกเราจะได้ขึ้นไปยังจุดชมวิวหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ขึ้นเนี่ยก็เดี๋ยวบางจะถ่ายวิว ให้ดูภายในแคมป์นะครับแล้วก็จะพาไปดู อ่าน้ำตกอะไรอย่างนี้แทนละกันนะครับโอเคครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนก็ เช้านี้อากาศดีมากๆครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกทั้งคืนเลยนะตั้งแต่เริ่มเข้านอนก็คือแบบเปาะแปะเปาะแปะจนแบบเกือบสว่างเลยนะครับมาตอนเช้าก็ เอ่อตอนนี้นะฮะยังไม่มีแดด นะ แล้วก็แบบ นอนสบายมากครับทุกคนคือไม่ร้อนเลยนะ คือแบบไม่ร้อนเลยแล้วนอนคือ เสียงน้ำทั้งคืนอ่ะทุกคน อืม มาเช้านี้ก็เลยแบบสดชื่นมากๆครับแล้วก็อ่าจากที่เมื่อคืนอ่ะฝนตกทั้งคืนนะครับมาตอนเช้าเนี่ยน้ำก็แบบค่อนข้างที่จะเยอะไปหน่อยนะฮะเราว่ากะ กะว่าเช้านี้ก่อนกลับบ้าน จะเล่นน้ำกันสักหน่อยก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะฮะเผื่อว่าน้ำมันจะลดลงบ้าง นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศเช้าๆภายในแคมป์ของเราดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่บอกได้เลยว่าอากาศดีมากๆครับทุกคน มื้อเช้าของเราวันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็น ไข่เจียวนะครับ ก็ตามธรรมเนียมของเรานะครับทุกคนก็ กางเต็นท์ก็ต้องได้เล่นน้ำด้วยเนาะ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะฮะวันนี้เราจะลงเล่นน้ำกันที่น้ำตกใกล้ๆตรงนี้เลยนะบอกเลยว่า เออ เย็น แบบสุดขั้วจริงๆฮะทุกคน เมื่อเช้าตื่นมาเอาลองเอาเท้าไปจุ่มๆดูแล้วฮะคือแบบ เย็นมากน้ำเย็นมากนะครับแล้วก็ตอนนี้นะจากที่เมื่อเช้าที่บังพาเดินดูบรรยากาศช่วงเช้าๆอ่ะคือน้ำจะขึ้นมาถึง ตรง มิดมิดเนินทรายตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือน้ำมันเริ่ม ลดลงไปแล้วแหละคือแบบเป็นน้ำระดับปกติแล้วนะครับทุกคนสามารถเล่นได้อย่างปลอดภัยนะครับทุกคนไปครับเล่นน้ำกัน หลังจากเล่นน้ำเสร็จนะครับ ทุกคนเราก็เก็บเต็นท์แล้วก็ออกมาจาก โตนแพรทองเลยนะครับ ระหว่างทางเนี่ยฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ดูได้เลย เนาะ หลังจากนั้นเราก็แวะมาจิบชากันที่ไร่ชาพันธุ์ใหม่นะครับ ก็อยู่ในตัวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงเหมือนกันนะครับ การเดินทางในทริปนี้ก็ค่อนข้างที่จะเละมากครับ ทุกคนยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ